ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมมาจองเวนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีทุนมาที่ สองพัน กว่าบาทนะคะ bet ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็ อ่ะ สามสิบเลยแล้วกันนะคะ มาปั่นกันไปเรื่อยตั้ง auto เลยนะคะ ไม่ได้ตั้ง auto สิ เขาเรียกอะไรนะ เทอร์โบ แบบนี้มันเป็นเทอร์โบ โอ้โห ทั้งแผงเลย อือหือ ไป <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ โอ้โห ไป อือหือ อือหือ ไม่ได้ไปต่อ ไป อือหือ ทั้งแผง สวยพี่สวย สวยกว่านี้ก็ตัวเราเองแล้วนะคะ ตอนนี้ อือหือ ไปได้สูตรมานะคะ พี่ พี่แถวนี้ที่เขาเล่นนะ เขาบอกว่าให้ลองเล่นเทอร์โบดู ถ้าเกิดเปิดเทอร์โบอ่ะ มันจะเข้าง่ายกว่าแบบไม่เปิดเทอร์โบนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็ลองมาดูว่ามันเข้าจริงไหม เออ มันก็พอได้อยู่นะ ไม่ได้ได้เงินนะคะ ได้เล่นอะไรประมาณนี้เนาะ ไป ปั่นกันยาวๆไปเลยค่ะ อืม อือหือ ไป ดูสิ จะหมูหรือจ่า อือหือ อือ โอ้โห โคตรสวย อือหือ มา โอ้โห วายมา ถ้าเข้าฟรีในเบ็ดนี้นะ แหลมเลยนะบอกเลย อือหือ ปั่นกันไปเรื่อยๆ อือหือ อือหือ ปึ๊บ โอ้โห ขาดตัวห้าไปนะ ไอตัวขีดขีดห้าเนี่ย โอ้โห มา อือหือ กดเองก็ตาลายเองเหมือนกันนะ เฮ้ย อือหือ อุ้ยฟรีเกมมาแล้วมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยอะตกใจอะเรามา เรามาลุ้นกันนะคะสิบสปิน วาวไปละหนึ่งโอ้โหมาตัววายวายไม่ไหลทำยังไง มาเหอะโอ้ย โอ้โหคำว่าของฟรีมันฟรีจริงๆแบบนี้นี่เอง ดูนะคะมันจะเป็นฟรีเกมหรือฟรีเกลือนะ เฮ้ยว่าเขาไม่ได้เลยนะว่าเขาไม่ได้เลยนะ เหมือนจะมามาไหม มาไหมโอ้โห อือหือ เกือบมา อ่ะโอเคนะคะให้รู้กันว่านี่คือฟรีเกลือนะไม่ใช่ฟรีเกมนะ ไป อย่าไปยอมนะคะ <laughs> อย่าไปยอมไปกันต่อ ไปกันยาวๆเลย อือหือ โอ้โห จะโอ้โหทำไมเนี่ยไม่เข้าใจมันไม่ได้เยอะเลยนะเมื่อกี้ ต้องถอนหายใจถึงจะถูกนะคะ โอ้โห วัดวัดกันไปเลยนะคะวันนี้นะ เออมันต้องแบบนี้สิ ไป ไหลมายาวๆนะลูก ถ้าสูตรนี้ใช้ได้จริงนะต้องขอบคุณพี่ข้างบ้านเลยนะเนี่ย อือหือมา ไปต่อไหมโอ้โหเกือบไปต่อนะคะ อือหือ อืม ไป เออมันต้องเข้าแล้วแหละนั่นแหละ โหเสียดายฟรีเกมมาทั้งสองตัวแล้ว อือหือ ไม่ให้ได้ลุ้นเลยนะเกมนี้นะ อือหือ สวย สวยไม่จริงนะอันนี้ อือหือ กูสาดไปแอบดูเปอร์เซ็นต์มาแล้วว่าเกมนี้มันกำลังจ่ายกำลังจ่ายนะ เฮ้ย มาสอง โอ้โห อือหือ มา เฮ้ย สวยว่ะ วายมาแบบนี้ ปาติโท อุ้ย เสียดาย โหย มา วัดเลย เหลือ เหลือเจ็ดร้อยแล้วมา อืม อืม ปีเกมมาสอง โอ้โห ขาดไปตัวเดียว อืม เออ เฮ้ย ต้องมาแล้วไหมอ่ะ โอ้โห เฮ้ย big win เลยจ้า อันนี้ยังไม่ได้เข้าฟรีเกมนะคะ big win นะคะ ตัวคูณด้านหน้าเนาะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ได้ทุนคืนแล้ว ทีนี้รอกำไรนะคะ เราดูกำไร จะเข้าหรือเปล่า เอายังไงดี เล่นต่อนะ อย่าไปยอมแพ้ อือหือ อือหือ อืม อ่ารอบนี้ถ้าเหลือพันหนึ่งก็ ก็จะหยุดแล้วนะ แสดงว่ามันไม่ได้ไปต่อเนาะ เอาฟรีเกมเข้าอีก เอาละมาลุ้นกันนะคะ ฟรีเกมหรือฟรีเกลือ สิบ free spin เรามาลุ้นกันในรอบนี้ อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ถ้า ใครอยากเล่น อยากลองนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ สีฟ้าๆนะคะ กดเข้าไปได้เลย หรือจะ add ไลน์นะคะ มาก็ได้เนาะ อุ้ย เออ มันต้องแบบนี้ดิ อีกห้า spin นะคะ สาม spin โหยสวย โห เฮ้ย ยังไปต่อไหมอ่ะ สอง spin สุดท้าย อ้าว สวยแล้ว มา ยังไงก็เข้าแล้ว โอ้ big win อีกแล้วนะคะกำไรอีกแล้วจ้า อ่า โอ้ยจบยอด จบ free spin ตานี้ไปขออนุญาต ไปทำรายการถอนก่อนนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็กดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ